It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูบิน Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของ Betflix สองแปดห้า นะคะ มากับเกม Lucky Neko ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
Okay.
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าของเกมกันแล้วนะ เฮ้อ เกมนี้ก็มีให้ซื้อฟีเจอร์นะคะ เออ เราก็ไม่พลาดที่จะซื้อมันนะทุกคน อันนี้เราหมุนดูเชิงไปก่อนนะ เฮ้อ ยังไงวะ ฮะ ยังไงซื้อเท่านี้ดีไหม เราขอเพิ่ม bet หน่อยนะ มันน้อยไปอ่ะ ขอเพิ่ม bet หน่อย ขอเพิ่ม bet หน่อย เออ จัดไปเท่านี้แหละ มาดูกันในเกมนะคะว่าซื้อไปเท่านี้เราจะได้กลับคืนมาเท่าไหร่ก็มาลุ้นกันนะทุกคน เฮ้อ จะร่วงหรือจะรอดจะเหี่ยวหรือเปล่านะ เออ ยังไง มาจัดไปเลยดีกว่า สิบการหมุน สิบการหมุนของเราจะได้เท่าไหร่ เออ ตัวคูณมา ยังไงต่อ ตัวคูณมาอีก โห ได้แต่ตัวคูณนะทุกคน เออ มา คูณสิบ เออ สวย โอ้ ดอกนี้แหละสวย เออ มา ไหลอีกเปล่า เออ สวย โอ้โห ไหลรัวๆ ไหลรัวๆ เออ วายมา โอ้ เอาเรื่องเลย เอาเรื่องเลย ไหลอีกเปล่า ไม่ไหลนะ รางวัลก้อนโตมาแล้วว่ะ เออ รางวัล super mega โอ้ สวยจัดเลย แรกๆมาก็สวยเลย ไปต่อค่ะ ไปต่อมาคูณมา เออ มาแต่คูณนะ ขอเงินด้วย ขอเงินด้วย เออ สวย ดอกนี้แหละสวย โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่อง เออ ก้อนโตมา เออ สวยเลย สวยเลย ได้ทุนคืนยังวะ โอ้ ได้ทุนคืนมาแล้วนะ ขอกำไรหน่อย ขอกำไรหน่อย ขอกำไรเยอะๆเลยทุกคน <laughs> คูณยี่สิบสองแล้ว คูณยี่สิบสองแล้ว เอ้ย จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว อุ้ย ยังไงดอกนี้ โอ้โห ไม่ได้ซูชิว่ะ เสียดายว่ะ เออ มา ไม่เป็นไร มาดูดอกนี้กัน เออ มา คูณยี่สิบหกแล้ว ไหลอีกเปล่า เออ สวย ไหลอีก ไหลอีก เออ มา ไหลรัวๆเลยว่ะ ไหลรัวๆเลย เออ มา ชอบความรัวนี้จังเลย เออ ไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะคะทุกคน <laughs> เอาเรื่อง เออ รางวัลก้อนโตมา ไปถึงรางวัลไหนเออ super mega จังหวะนี้แหละ อื้อหือสวย ไปดูหมุนสุดท้ายของเราไหลเปล่า ไม่ไหลนะมาแค่ตัวคูณนะจ๊ะ เออ มาดูเงินรางวัลรวมกันดีกว่า เป็นยังไง เออ เราซื้อไปเท่าไหร่ เราซื้อไปไม่เยอะเลยนะ ซื้อไปหลักพันได้หลักหมื่น โอ้โห หมานแล้ววันนี้หวานเจี๊ยบเลย เออ ได้ค่าขนมแล้วเราไปดีกว่า สำหรับใครที่อยากสนุกแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืม Betflix สองแปดห้า นะคะ มีเกมสนุกให้เลือกเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย